สวัสดีครับผม เจอกับผมอีกแล้วครับ อ้ายสิทธิ์นะครับ ตามไปดูครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้สิเข้าป่าหาเห็ดตามเคยครับพี่น้อง เห็ดก็เริ่มสิออกแล้วครับพี่น้อง ก็เลยเข้าป่าก่อนครับ ไปครับ ไปกับน้องไหวครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เจอแล้วมั้ง มาแต่เช้าครับ คลิปนี้ก็เต็มตะกร้าแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่เต็มตะกร้าแล้วครับ ไปเจออีกแล้วครับพี่น้อง ปาดโธ่ คืองามแท้ครับพี่น้อง ป๊าด สุดยอดเลย งามดีเนาะ โอ้ย งามดีครับพี่น้อง ดูไปยัง โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง แต่ละดอก แต่ละดอกพี่น้อง โอ้ งามดีครับพี่น้อง โอ้ งามดีครับมื้อนี้ครับ ป่านี่ยังบ่มีไผเข้ามาเลยครับพี่น้อง มีพวกผมสองคนเท่านั้นครับพี่น้อง นะครับ ไปดูกันครับพี่น้อง ตามไปครับ ไปพี่น้อง ตามด้วยกันพี่น้อง หม่องนี้ ปาดติโธ่ อิหยัง เห็ดบ่ เห็ดไข่อีกแล้วพี่น้อง อุ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่เด้ ปาด สุดยอดเลยครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดก็กำลังพ้อกำลังเห็นครับพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็ดกำลังออกเลยครับในโพนพี่น้อง เห็ดไข่ครับ กำลังออกเลยพี่น้อง ฝนก็เริ่มสิตกแล้วครับ
บาน บาน
โอ้ย บานแล้วครับพี่น้อง ครับบ่มามื้อนี้ครับจั่งไดดอก
โอ้ย
โอ้ย นะครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย เอาพี่น้อง เห็ดมันสิออกเลยครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มสิตกครับ โอ้ย มืดก็มืดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็ดก็กำลังหาได้หา เห็นเด้ กำลังหาเลยครับ เห็ดกำลังได้เลยครับ บ่มีไผเข้าป่าเลยมื้อนี้ครับพี่น้อง ตะกร้าก็น้อยนำ นี่ครับ โอ้ ไป เข้าไปเบิ่งอีกมึง ออกไป ไปให้ได้ ไปเบิ่งก่อน พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง หาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย ฝนก็เริ่มตกเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เต็มตะกร้า ฝนก็สิเริ่มตกแล้วครับ จัดไปครับพี่น้อง มื้อนี้ เอา เห็ดหยัง
เห็ดผึ้ง
เห็ดน้ำผึ้งครับพี่น้อง ผึ้งหวาน โอ้ คือออกตัวเดียวเนาะนี่ ครับ ออกตัวเดียวพี่น้อง โอ้ ไปครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้อง เห็ดกำลังออกครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้อง เห็ดออกหลาย นี่นำพี่น้องครับ ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม